ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Chocolate Market นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศของร้านนะครับ ทางเข้าร้านก็จะประมาณนี้ นี่มีคนเข้าไปข้างในแล้ว เป็นร้านชื่อร้านว่า Chocolate Market อยู่ตรงทางที่จะไปตรง Pike Market นะครับ เนี่ยเราแวะเข้ามาก่อน เก็บวิวในร้าน Chocolate Market ไว้ บ้าง
Dark chocolate?
เป็นแบบนี้เลยนะครับ
Does it?
นี่ดูสิเธอ
Thank you, honey. Have a great night.
มีอันนี้เป็นแบบ
เป็น chocolate ball
$10.20
เยอะมากเลยนะครับ นี่คือโซน Chocolate Market
ไม่เป็นร้าน
เป็นร้านเลยเหรอ
นี่ไงที่นี่เป็นร้าน
For dark chocolate?
นี่นะครับ เราก็กำลังเลือกอยู่
I use what I
Okay, milk or dark chocolate?
โอเค
กำลังสนุกสนานในการเลือกเลย ที่เราเห็นในร้านนี่ก็จะเป็นแบบว่า Chocolate เยอะมากเลยนะครับ
White chocolate
หลากหลายมาก ตรงด้านนี้ก็จะมีอีกนะ นี่ ตรงนี้ก็ยังคงมีอีกเหมือนกันนี่นะครับ ทุกคน
Okay, milk, white or dark chocolate?
Dark, dark.
ดูนี่เลย นี่บรรยากาศภายในร้าน
เป็นชิ้นๆแต่กิ้วซื้อแล้วนะพี่กินด้วยกันว่า
บรรยากาศภายในร้านดูสิ
อันนี้เลือกได้ไหม
แม่ค้าก็จะใจดีนิดนึง
ข้างหน้าจะเป็นแบบสดอะพี่
มีเด็กมาเลือก Chocolate เพิ่มอีกหนึ่งคนเดี๋ยวไปลงช่อง YouTube อ่านนะ
อันนี้จะเป็น
ติดตามด้วย นี่คือ Chocolate Market Chocolate ก็คือแบบนี้
ไปกันมาไง Space Needle
มันคือลูกอมที่เป็นอย่างเงี้ยอมยิ้มมันอมยิ้มมัน
อ๋อ
Market ก็คือตลาด อันนี้คือตลาด Chocolate เลยนะ
อันนี้ Space Needle Chocolate
ไหน Space Needle Chocolate
เป็น signature ของที่นี่
เออ ใช่ Space Needle ก็จะเป็น signature ของเมือง Seattle นะครับ
อันไหน
แก้มอันนี้เลือก
อากิวเลือกไปแล้วนะ อาจจะได้ไม่ต้องชนกัน
อันนี้เลือกแล้ว อันข้างล่าง
อันข้างล่าง
แต่อันใหญ่ๆ
What is it? I can't see from back here what you're pointing at.
อ่านให้เขาอะค่ะ Oreo.
Oreo Chocolate Sandwich cookie.
The Oreo?
อ๋อ
Milk or dark chocolate?
เอา dark ธรรมดา
Dark. Dark เลยนะ เข้มเลยนะไหมโอเคเอาไหนอีกชี้เลยอันนี้
Mario Berry Stem.
Mario Berry Stem.
Sorry?
Mario Berry Stem.
Okay.
One dark dark นะโอเค
ฝั่งนี้ก็จะเริ่มปิดแล้วนะนี่ ให้ดูตรงนี้อีกนิดนึง โอ้โห
White chocolate.
The breakup
Chocolate แน่นมาก ตอนนี้เราสั่งมาแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับทุกคนช่องอ่านหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกที่ Chocolate Market ดูการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยกมือยกนิ้ว ไม่ใช่ครับว่าคุณหลานนะครับ มาดูคุณอานะครับ โอ้โห ดูสิ กินอย่างเมามันเลย
อันนี้รสคาราเมลค่ะ
ดูนะครับนู่นเสบียงของเขา นี่พร้อมมาก
นี่เรามี Rocky Road ด้วย
อันที่สองแล้วเหรอ อันที่สองแล้ว ไวมากบอกเลยว่า
นี่ Rocky Road
การมาเปิดประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้น้องแก้มตื่นเต้นมาก
แก้ม ตื่นเต้นไหมคะ
สุดยอด เดี๋ยวอ่านจะพาไปกินไอติมอีกรอบร้านหนึ่งนะครับ
มีคลิปค่ะต้องมีเสียงด้วย คลิปไม่ได้เสียง
ขอ สั้นๆ ขอประโยคสั้นๆ พูดถึงร้านนี้หน่อย
ประโยคเด็ดสามคำ
ประโยคเด็ด 3คำ
อร่อยมาก
อีกรอบนึง
อร่อยมากอยากมากินอีก
หน้านิ่ง
โอเค อร่อยมาก อยากมากินอีกแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไพเอ้ย Chocolate Market เอาไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่มันมีอันนี้ด้วย